ข่าวด่วนครับทุกคน คืนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เตรียมรับมาลัยครึ่งล้านครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้ทางช่องพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยก็ได้ปล่อยภาพหลุดออกมาครับนั่นก็คือกำลังทำมาลัยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่นั่นเองครับ วันนี้นะครับอุ้มอิมพูดว่ามาลัยครึ่งล้านจะมีคนมานับมาลัยน้องไหมครับ นะฮะ <laughs> ต้องบอกว่าคนที่เขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบเนาะเขาก็จะไปนับมาลัยว่าอ่ะวันนี้คุณอุ้มอิมไม่ใช่คุณนะอุ้มอิมพูดเวอร์ไปหรือเปล่ามาลัยอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ถึงครึ่งล้านเลยอัน100,000เนี่ยจะถึงหรือเปล่านะครับคือเอาจริงนะการพาดหัวข่าวให้คนเข้ามาดูให้คนเข้ามารับชมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยน้องจะได้เท่าไหร่อันนั้นเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับแล้วก็วันนี้สืบทราบมาว่ามาลัยเนี่ยหลายแสนมากๆครับทุกคนอุ้มอิมก็พูดว่าครึ่งล้านไว้ก่อนไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยคือตามสไตล์อุ้มอิมอยู่แล้วนะครับพูดบวก1บวก2ไปนะทุกคนถ้าใครรับไม่ได้เนี่ยก็ขอความกรุณานะครับให้ไปที่อื่น <laughs> นะครับต้องโอ้โหดีใจกับน้องมากครับทุกคนวันนี้เป็นมาลัย ไลฟ์สดวันนี้เป็นมาลัยไลฟ์สดของยายไลใช่ไหมครับทุกคนวันนี้เราเห็นพ่อกานต์ชัยเนี่ยเคยบอกว่าตั้งเป้าเอาไว้นะ300,000นะครับวันนี้นะครับ300,000ก็ครึ่งล้านสำหรับอุ้มอิมนะอุ้มอิมจะบอกว่าครึ่งล้านนะทุกคนก็เป็นอะไรที่น่ายินดีครับสำหรับวันนี้เราได้เห็นทางช่องพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยนะครับทุกคนเผยภาพโรงงานมาลัยนะครับให้กับพวกเราได้ชมกันครับทุกคนวันนี้มาลัยมหึมามากๆเลยก่อนอื่นเลยที่อุ้มอิมต้องขอชื่นชมนะก็คือคนที่ช่วยทำมาลัยอ่ะ นะครับคนที่ช่วยทำมาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งอ่ะทุกคนก็คือแบบนะยอมรับเลยว่าเพราะว่ามันใหญ่มากนะครับแล้วก็วันนี้พี่แองจี้นะครับพี่แองจี้วันนี้อุ้มอิมขอแบบลุคอุ๋งอิ๋งแบบสวยๆวันนี้มีพ่อรุ่งใช่ไหมครับทุกคนมีพ่อรุ่งแล้วก็มีแม่ฮักบุรีรัมย์นะครับที่ช่วยกันทำมาลัยอยู่แล้วมันใหญ่มหึมามากๆอ่ะคืออุ๋งอิ๋งจะแบบสะพายยังไงก่อนครับทุกคนวันนี้คือมันใหญ่มันอลังการมากๆครับทุกคนเนาะวันนี้เราพูดให้แบบว่า <laughs> คนที่อิจฉาน้องเนาะ ได้ดูกันแบบเบาๆคือมันใหญ่มาก โอ้โห อันนี้อุ้มอิมดูไปด้วยแล้วก็คุยกับทุกคนไปด้วยนะครับ วันนี้ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนนี้มาลัยทิพย์ อุ๋งอิ๋งได้รับมาลัยทิพย์นี่คือมาลัยทิพย์นะครับที่สร้างบ้านอยู่ข้างๆได้หลังละเกือบ5ล้านแล้วก็มีเขาเรียกว่ามันมีรถตู้แล้วก็มีโอ้โหบริวารมากมายครับที่มาช่วยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในการดูแลบ้านนะครับนี่คือมาลัยจริงๆเนาะทุกคนไม่มีคำว่ามาลัยทิพย์แน่นอนนะครับวันนี้มาลัย300,000แตกโห ปังมากครับทุกคนเนาะ300,000เนาะพ่อกานต์ชัยใช่ไหมครับทุกคนเนาะวันนี้เนี่ยก็จะมีทางบรรยากาศนะครับทางแม่ฮักบุรีรัมย์มาจากลำปลายมาศเนาะ นะครับอ๋องานวันนี้อยู่ที่ลำปลายมาศบุรีรัมย์ด้วยนะครับเนาะอ่ะวันนี้ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยก็แล้วกันนะครับวันนี้มาลัย ครึ่งล้านแตกนะครับดีใจกับน้องด้วยนี่แหละคือรางวัลคนเก่งรางวัลที่ฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับรางวัลที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยทำดีมาตลอดนะครับวางตัวดีมาตลอดให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับได้ชื่นใจไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะครับตั้งแต่เป็น FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งมานะครับหรือว่าอุ้มอิ่มเนี่ย ติดตามน้องมาอุ๋งอิ๋งยังไม่มีอะไรเลยที่ทำให้พวกเรารู้สึกว่าผิดหวังนะครับน้องทำดีมาตลอดวางตัวดีมากตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมานะครับเรารู้เลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ตั้งใจมากๆกับวงการบันเทิงวงการนี้นะครับไม่มีวันที่ขาดลามาสายนอกจากที่น้องจะไม่ไหวจริงๆอ่ะหรือว่าจะต้องป่วยจริงๆต้องเข้าโรงพยาบาลจริงๆอ่ะวันนั้นคือวันที่น้องต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็หนึ่งเลยขนาดอุ๋งอิ๋งเนาะเจ็บท้อง ยังขึ้นไปร้องเพลงเพราะว่าทุกคนมารอน้องด้านหน้าเวทีน้องก็คืออ่ะอย่างน้อยแหละร้องเพลงไม่ได้ทุกคนเข้าไปชื่นชมอุ๋งอิ๋งบนเวทีก็ยังดีนะครับทุกคนวันนั้นถึงขั้นที่แบบว่าร้องไห้แล้วก็เป็นไวรัลกันไปเลยทีเดียวนี่คือคนที่ ขยันนะครับคนที่ขยันเนาะก็จะมีแต่คนชื่นชมแบบนี้แหละครับทุกคน นะก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องนะครับทุกคนแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับวันนี้เรียกได้ว่าโอ้โหมาลัยแบบว่า มาลัยทิพย์ ครึ่งล้าน เยอะมากนะครับวันนี้เนาะดีใจกับน้องดีใจกับอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ขอให้ปังๆดังๆแบบนี้ตลอดไปแล้วก็คิดว่าวันนี้เนาะจะเป็นข่าวหลายๆช่องนะครับคิดว่าวันนี้จะเป็นไวรัลเพราะว่ามาลัยใหญ่มากอะนะครับวันนี้มาลัยใหญ่มาก นะครับโอ้โหน้องจะสะพายยังไงอ่ะสะพายถ่ายรูปเนาะต้องบอกแบบนี้เลยน่ารักมากนะครับวันนี้ดีใจกับน้องด้วย สำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้เป็นภาพหลุดที่อุ้มอิ่มประทับใจมากๆนะสำหรับช่องพ่อเอกแม่หน่อยนะครับได้อัปเดตนะครับให้พวกเราได้ดูกันสำหรับวันนี้ นะครับโอ้โหมันใหญ่มากจริงๆนะครับทุกคน นะครับนี่คือ FC พลังเงียบนะครับคือเอาจริงๆนะมันจะมีบางคนที่บูลลี่ FC พลังเงียบบอกว่าอุปโลกตัวเองขึ้นมานี่เหรอคำว่าอุปโลกนี่คือ FC พลังเงียบนะครับก็จะมีบางกลุ่มนะครับที่คอยว่า FC พลังเงียบอยู่อันนี้มิมก็มีโอกาสได้ฟังเขาพูดนะครับเนาะ ก็นี่แหละคือของจริงนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ คืออันนี้ไม่ใช่แสนเดียวนะอันนี้300,000นะใช่ไหมฮะทุกคน วันนี้มาลัย300,000แตกนะขนลุก ขนลุกนี่คือว่าที่ราชินีลูกทุ่งเนาะน้องประสบความสำเร็จเร็วมาก1ปีแบบว่าสะกดตาสะกดใจด้วยความสามารถของน้องเองนะครับทุกคน ด้วยความน่ารักนะครับด้วยความบ้านๆของอุ๋งอิ๋งนะครับที่ทำให้มัดใจพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับได้เยอะขนาดนี้นะครับวันนี้โอ้โห มาลัยแสนแตกอีกแล้ว สุดจริงอะไรจริงนะครับวันนี้นะครับยินดีกับน้องด้วยนะครับโหดีใจกับน้องมากจริงนะครับวันนี้วิมก็กำลังลง Facebook อยู่นะครับที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะนะคำว่ามาลัยทิพย์เกิดขึ้นตลอดนะครับกับคำว่าเด็กผู้หญิงที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนแชร์แชร์แชร์วนไปให้โลกรู้แล้วก็ท้ายคลิปนี้มิมจะเอาภาพชัดๆเนาะของมาลัยเนี่ยมาฝากทุกคนก็แล้วกัน